สวัสดีครับ มื้อนี้ฝนตกแฮง เมื่อคืนฝนตกแฮง มื้อนี้ก็ต้องออกมาเบิ่งตง ตัวนี้น้ำเริ่มไหลแล้ว น้ำเริ่มไหลแล้วครับ ไหลแล้ว ไหลแล้ว นี่ มาเบิ่งปลาที่นี่ พอดีแม่เพิ่นมาซิดเบ็ดนะครับ <laughs> ซิดเอาอยู่ทางหน้ามันนี่แหละ นี่ ปลา ปลาอย่างวะ เห็น อยากเห็น อยากเห็น ปลาเข็งน้อยครับ
บ่น้อยได้ใหญ่อยู่
โอ้ ใหญ่อยู่ครับ เอ๊ะ ปลางามเลย พอดีกำลังงาม
พอมันตาบอดบ่เบิ่ง
เห็นปะ ปลา
โคตรตาบอด
ลงไป
นี่ซิด <laughs> ซิดอยู่นี่แหละ ทางหน้ามันนี่แหละ เอา
เอา ปลาออกแล้ว
โอ้ย ปลาออกอันนี้
ลงไปยามตงกลับมาจังได๋บ่ได้ปลาค่อเสือ
เนี่ย มีปลาบ่แม่ในตงอ่ะ
นี่
เอา ปลาเลย
ไปยามตงบัดนี้
น้ำไหล น้ำไหล เห็นบ่ว่าน้ำไหล
จะลงได้บ่เฮ้ย
เลิกเติบ ลองดู
ซ้ำนี่แหละแม่มึงยามก็อีสุกนั่น
ยังมาเลย
เอาเบาลง <laughs> ปลาหลายบ่
ปลาหลาย ปลาหลาย
เอาสิไปหม่องใดเดี๋ยวนี้ คือบ่มายามฟังพี่
โอ้ ปลาซิวมันติดอยู่คอตง ก็สิลงนี่ทางนั้นมันเป็นทางลง ครับ
พี่แม่บอกว่าให้ไล่ไปแต่พี่เด้
พี่
จ้า มันเย็น
น้ำเย็นแล้วเนาะ
เอาอีกรอบ จากรอบนั้นบ่หมาน เพราะว่าน้ำมันบ่ไหล รอบนี้มันไหลแล้ว โอ้โห มันสิคือ <laughs> ลิ้นตรงที่ใจ
เมื่อให้มันสอดทั้งผุนนี่ล่ะ
มันสิ
อืด น้ำมันแห้ง มันอุ้มขึ้นบ่ได้
ตอนแรกอันน้ำมันขังเนาะ
มันอยู่ในตงนี่ บ่แล้ว บ่เห็น
ยังวะ
เอ๊ะ หน้ามันคือ หน้าคือดำ น้ำมันขังโดนเลยเนาะ ตอนแรกอะน้ำบ่ไหล
สั้นสั้นเองสั้น
ตอนแรกอะเด็กน้อยนะ พ่อว่าจะบ่ไปฮับมื้อแลง พ่อจะกลับ
โอ้ย คอตรง
ปลาหลายบ่เฮ้ย
นี่แต่เห็นปลาซิวอยู่
พ่อก็เลยว่าพ่อจะไปรับดอกมื้อแลง
<laughs>
แพงบ่ได้เว้าได้พ่อเพิ่นเว้าเองเห็นลูกพ่อเพิ่นก็เลยว่าเองก็เลยว่าไอ้เดี๋ยวพ่อจะมารับดอกมื้อแลงว่าซั่น
มึงไปฆ่าบักเป่ากูเว้ย บักเป่าตีมีจังมันไปเฮ็ดตีมันเป่านี่
ให้ได้หันย้อนไปได้รถว่าซั่น
ไอ้ตัวเนาะตีมันน่ะ
โอ้ยบ่เบิ่งเลยเขาสิไปโรงเรียน
หญิงควงแขนไปเรียนหรอ
ไปแล้วตาบวมให้ก่อนเข้าโรงเรียนก็ให้
เออสั้นๆสั้นละลูก ตัวเทื่อจะได้เมื่อก็จะมาอยากอีกเทื่อนึง เบิ่งก่อนว่ามันเป็นแนวใดหลักการมัน มีปลาซิวอยู่ เออสั้นต่างเหี่ยวออกนะ เหี่ยวมันก็
น้ำอะไร ไอ้เส้นหนาหนาเพิ่นคือดำแท้
เออมัดให้ละลูกมัด
เดี๋ยวมากัน
มัดดิ
ไปละ
ไปไล่มาตะกวนดิเอาไล่ตะกวนมันจะค่อยเอาง่าย
ไปย้อนมาดิบ่
ไล่มาเอออันนี้เราจะค่อยปลดตะปูตัวกัดตัวรอดเอง
โอ้โห
ย้อนมา
นั่นน่ะแม่ลงไปหาเหรอแม่หนาเจ้ากระดำ <laughs> มันเป็นอีหยังมันถืออีหยัง
โอ้มีปลาอยู่
มันตรงดำเหรอ นี่แหละแม่อยากได้หินอ่อนมาใส่นี่แหละ
แม่ยามทางนี้บ่เดียวนี่นะตอนแรกยามทางนั้นเนาะ
ยามทั้งนี้ทั้งนั้นแห้งเลิกกว่านี้
บ่ มองนั่นแล้วมองแปลสิจม มีหลายอยู่บ่เอ๊
ไปทะเล
ปลาอยู่
หลายบ่
ฟ้าวฟ้าวเดี๋ยวพี่พี่นะแม่พี่เดี๋ยวเด้อเอเอเอจ้วงไว้หันละเดี๋ยวแม่ไล่ไป เดี๋ยว
มีปลาซิว <laughs>
นะ
เล่นน้ำครับ เย็นเย็น ไปละรถตะปูอยู่บ่
บอกว่าต้องกดต้องของแม่นี่แหละ
ตักออกเอาบ่
เออพี่เอาละ เอ๊ะเอ๊ะมาไปเอาไป
มื้อแลงมันสิบ่ได้ปลาใหญ่อยู่บ่ซะแม่
โอ้ยได้ เอาไปที่แม่ไปเลยเรื่อง
อยู่
เทียนมาใส่กันต้องไป เออไปละ ทุ่มมาลุกจับกันสิมาลูกเออจับเอามือมาหักหัวไปนี่เออนั่นแหละเดี๋ยวเด้อได้ละมองมันออก ปีนออกมานี่
ว่าบด
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
รถตะปู
ยับไปอีกโอ้ยบ่ได้มันอ๋อ
เอ๊ะ เอ๊ะนั่นไปแล้ว
หามเลย
น้ำมันไหล
เด้อ น้ำมันเลิกเนาะ
เอ๊ะ
เออ
ปลาซิวน้อยเลย
เอาละ
เออคักแท้
โอ้พอดีหมกเลยเอ้ย
ปีนเอออย่างนั้นแหละเออสั่นละ
มื้อแลงอาจจะได้ปลาใหญ่
โอ้อีกระปุก
เออ สั้นๆมันเดี๋ยว มันอยู่สิเออเออ เออ เออ โอ้ย น้อยคักเลย
โอ้ย
นี่ละ ยามมื้อคืนน่ะ นั่น ยิกยี่ ยิงยี่ <laughs> ไปพุ้นไปบ่ได้ น้ำท่วมหัว
อ้าว
เอาเอ เอานำแม่แล้ววะ
บ่ เฮ็ดโลด เฮ็ดตรง ให้มันเฮ็ดตรง เอาตะปู ตะปูแม่นี้ไปนี่ เห็นบ่นี่
ใช่แล้วแม่ ครับบอย ได้ ไปงานไป
บ้านเดี๋ยวนี้
มันถึงเทื่อแรกไง
แรงยามได้งามกว่านี้เลย 4-3 โมง
เป็นไงกลับมายามอีกเนาะ สัก 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง
มันลงอยู่
ว่าแต่น้ำไหล
น้ำมันไหล
คันน้ำไหลเนี่ยลงโลด
เด้
ได้
แม่บ่แล้วง่าย
มึงปลาซิว
จังได๋มายามอีก งามกว่านี้ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันก็แบบเพิ่งไหลเทื่อแรก น้ำเพิ่งไหล มันก็อาจจะ
ตัวน้อยใช่ปะ
พอดีละ พอดีหมก
เนี่ย
เฮ็ดเพิ่นเบิ่งแน่ เบิ่งในเฟซ
โอ้ นี่มันเป็นจังซี่ครับ มันเพิ่งเป็นน้ำแรก
เขาเห็นบ่นี่
เห็นบ่แม่
เห็นดิ นี่ไง
เออ มันเป็นน้ำแรกครับ
น้ำแรกอาจจะมีพวกเศษใบไม้
ที่แรกมันบ่ทันไหล มันเริ่มไหลละ เดี๋ยวพวกปลาใหญ่ๆก็สิเริ่มลงตอนแลงนะครับ
งามแต่เอะ
แม่แล้วอย่าเอาออก
เดี๋ยวค่อยมาเบิ่ง
งามเลยเด้ ถ้าเอาออกน้ำไหล
เอามาเบิ่งอีกทีนึงเนาะ
ตีมาให้แน่
เดี๋ยวใส่เลยก็ได้ ไม่ต้องตีแล้ว
โอ้ เอาไปเลยบ่ได้แล้วแม่ เอาขี้เหงื่อออกเลยเนาะ
เอาออกตอนน้ำไหลนี่ละ
หมาบ่เห็น
ว้าว
โอ้
ปลาซิว พูดนะครับ บ่มีขี้เหงื่อเลยเด้ เอาออกแบบอย่างดี
เพราะว่าน้ำมันยังไหลอยู่ไง
น้ำไหล น้ำไหล นี่ อ้าว มีปลาเข็งด้วย
แต่มันก็อยาก
เข็งติดเบ็ด อื้อหือ ปาดหมกได้เลยตัวนี้
หมกได้เลย
งามเลยเนาะเอ้เนาะ
แม่เอาเมือนะ แม่บ่ได้ไปเฮ็ดอีกได้ อยู่เฮือนมีแต่ได้ถิ่มโลดแล้ว ได้สิไปเฮ็ดได้
แม่ขอดูหน่อย
ใส่
ไม่ถ่ายดูสิไปลงที่เอาหน้าผมติมันจะเห็น นี่
เอาสิไป
เร็ว เอ้ย
พี่ก็น้ำมันจังไหล ปลามันก็ไหลมาหาแม่
ไป อู้ ดึงงามเลยพี่น้อง แบบบ่ต้องเลือกเลยนะครับ โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเอเขาเบิ่งหน้าเลย
นี่เด้อวิธี นี่มันจะเป็นแบบนี้
ยกขึ้นอีก ยกขึ้นจังหน่อยเอ เออ มันถืกน้ำไหล มันจะมาหาแม่
เออ มันถืกน้ำไหล มันจะไปตามน้ำ
เออ มันจะมาพี่แล้ว มันอยากออกเนาะ ขังมันไว้
อันนี้มันกำลังไป
เออ หมาบักเบนเฮีย
หมาที่ซื้อมาน่ะเหรอ
เอสีน้ำตาล
หนึ่ง สอง สาม อึ๊บ
อ่ะ ค้างไว้ให้ดูหน่อยแม่ แม่ค้างไว้ให้เบิ่งนะ โอ้โห
อึ๊บ
เอา ล้างถิ่มบ่นะ
มันไปไสอะ เขาเจ้าลักบ่
หมางามเด้ หมาซื้อ หมาพันธุ์
หมาโกลเด้นเนาะ
หมาโกลเด้นมันจะบ่ค่อยไปไสได้
ซื้อมาโกลเด้นประมาณนี้ ฝากมาพี่
หมาพันธุ์โกลเด้น นึกว่าจะบ่เห็นแล้วพี่น้อง ปีนี้
ที่แรกอะ
เพราะว่าผมจะกลับแล้ว
โอ้ ไปแห้งอยากยามตรงก็ได้ ก็ได้ยามอยู่ดอก ได้ยามอีกเทื่อสองเทื่ออยู่
น้ำไหล
โอ้ คันปลาลงก็อยู่ยามนำแม่ ซะฮอดแลงฮอดมื้ออื่นพุ้นละ มื้ออื่นก็สั่งปลา มื้ออื่นก็สั่งของสั่งหมู มื้อนี้โรงงานหมูปิด มื้อนี้วันพระ
ค่อยตักเอาจังซี่แหละแม่
ตัววะ
กระปูเอาอยู่ เอาไปให้เด็กน้อยเลี้ยง
นี่วิธีการพี่น้อง
มัน
แบบบ่มีขี้เหงื่อ ให้มันบืนน้ำมาครับ มันจะมีขี้เหงื่อ แปะเอาคู่นะ
มันแหบกินไปแล้วบ่
นี่คนละ
ปลาซิว
มื้อแลงแม่ก็สิได้มายามมันคือเก่าแล้วเนาะ เพราะว่ามันเฮ็ดบ่เป็น ย้านมันเป็นขี้เหงื่อ
เอาไปเบิดบ่ได้เด้
โอ้ย
มันปลาน้ำไหม
จับแม่แม่
แม่ระวังเด้อ
พอแล้วบ่
บ่ เดี๋ยวยังอยู่ มาเสียดาย
เสียดายแล้วเนาะ เอาปล่อยมันไปนำ
เพื่อสิได้ บ่ได้แล้ว อยู่บ่มีลูกยามก็บ่ได้ละ
เออ
ไปเลย ตัวไม่หลุดก็ไป
บ่ได้ปลาหลุดจักตัว
เอ้า มันอาจจะมามื้อแลง
น้ำมันไหลแล้วครับพี่น้อง
น้ำกำลังไหล
นี่ ยาวปะ บักใหญ่เลย
ยาวโพดบ่คิด
ตรงตรงตรง
มันยังบ่ตาย ยามมันลงหลายๆ ยามลงหลายหลายๆ กระสอบไปยามยาม
เสียดายมันเนาะ เดี๋ยวเอาสักก่อนมันหน่อยก็ได้
เอาสักก่อนนะแม่
เย้ นี่ตัวปลา เอาเทเลย
เทแล้ว
เทแล้ว
กวาดลงมาทำไม มันหลายเลย ปลาซิว
แม่เอาน้ำออกก็ซื้อพอแล้ว